ครับตอนนี้เราก็อยู่ในสวนลองกองกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือลองกองนะครับ แต่ยังไม่แก่นะครับ ยังแต่ก็ใกล้บางลูกก็แก่ๆนะครับ นี่ก็อยู่บนต้นไม้นะครับ อันนี้สวนน้องชายนะครับ ที่จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมอย่างอื่นต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นลิงเป็นข้างกันถ่ายเหมือนคนไม่เคยเห็นลองกองอ่ะ นี่ก็ลองกองนะครับ ลองกองก็ขึ้นตามอย่างนี้นะครับ นี่นะครับลองกอง นี่นะครับลองกอง เต็มไปหมดเลยต้นนี้เขายังไม่ได้เก็บแน่เลย ได้เดี๋ยวใจทีละมุม นี่ครับลองกองนะครับ ทุเรียนนะครับ นี่ลูกยังเล็กนะครับอันนี้เพิ่งออกกัน ลูกน่ารักเชียวอันนี้ทุเรียนนะครับเพิ่งออกลูกยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อ ทุเรียนนะครับอันนู้นที่เห็นนะครับ กับตัวชะมดนะครับ
คุณแม่ คุณแม่คะ
นี่ครับทุเรียน ต้องเอาเชือกขึงไว้นะครับ นี่ตอนมันออกลูกเล็กๆน่ารักมาก
เขาจับเดี๋ยวเอาธรรมดาก่อน
เนี่ยลูกขนาดนี้อีก3 เดือนตัด
3 เดือนเนี่ย
เออ
นี่อันนี้น้องชาย หน้าเหมือนกันไหม
ทำไมพี่ทำอะไร
ไม่ค่ะสองลูก
เงาะ อันนี้เงาะนะครับ อันนี้ลูกเกดนะครับ จ้างมา
คุณนางแบบ
นี่เงาะโรงเรียน
อันนี้เงาะโรงเรียนนะครับเงาะ
ใช่
เงาะโรงเรียนคู่กับอะไรนะครับเงาะโรงเรียนก็คู่กับเด็กโข่งนะครับนี่นะครับ
นี่เงาะนะครับสองลูกเห็นไหมเนี่ย ดูแบบไม่ได้อนาจารนะครับเนี่ย
เงาะโรงเรียนคู่กับเด็กโข่งครับ
ไม่ใช่รถกระบะ
นี่นะครับ เงาะนะครับ
นึกว่ารถกระบะ
ไม่มันนอนได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวโทรบอกเขาก่อน
ถ้าในปลายในโลกได้อยู่แต่ว่า
เดี๋ยว
นี่นะครับอันนี้ก็เงาะนะครับ
ต้องโทรถามพี่เขาก่อน
เพราะว่าก็คือพับไปหมดเลยเหลือบ่อหน้าอย่างเดียวอ่ะ
เข้าใจ
เออ กะเที่ยวมาคิดว่า
อยู่ในสวน
อ่า
สวย
อีกเหมือนเดิมนะครับวิ่งไปวิ่งมาเหงื่อโซกหมดแล้วเนี่ย
เข้าใจเข้าใจครับ ครับ อ๋ออ่า
เหมือนคนไม่เคยเจอนะครับนานๆมาที
เออมันไม่เหมือนดินอื่นเนาะ
ก็เดินไปดูเงาะดูทุเรียนดูอะไรเหลือไปดูมังคุดอีกอย่างหนึ่งแล้วก็
เออ เออ
ตลาดดูเมื่อวานแล้วเดี๋ยวจะดูเพิ่มอีกกัน
นี่ลูกอะไรเนี่ย
อันนี้นะครับพอพวกเรียกร้องความสนใจนะครับเขาก็จะเข้ามาวับแวมตามกล้องนะครับ
ครับครับเข้าใจอ่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาวานกันเอง
อันเนี้ย จริงๆเขาเรียกว่าสละ
อ่า ครับครับครับสวัสดีครับ
เขามาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลองกอง
นะครับ
เพราะว่าลูกมันเหมือนลองกอง
พี่เขาบอกว่าไอ้ดินที่เขามาชำเนี่ยมันเป็นดินแดงถ้ามันเลอะแล้วมันยากต่อการทำความสะอาด
มาก
รถกระบะดีกว่า
ชอบ
นี่นะครับ
ว่ามันดี แต่ว่าที่นี้คิดไม่
นี่นะครับ วันนี้ นี่นะครับมากันในโทนแดงนะครับ
เขาไม่เรียกลองกองหรอก
เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญมาเดี๋ยวก็จะเรียกชื่อใหม่นะครับอันนี้คือสละนะครับ เดี๋ยวเอามาดูนะครับ
พี่ยศ พี่ยศ ตอบด้วย
นี่นะครับสละห้อยกันนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญมาแล้วอ่ะ
อันนี้สละ จริงๆสละจริงๆส่วนสตอก็มีสตอก็มีเยอะ
โอเคแค่นี้นะครับเดี๋ยวพาดูใกล้
ก่อนเขาใช้ไม้ไผ่ คาดเนี่ย
ๆนี่
ดูในไม้ไผ่ใหญ่
ต้นสละเป็นงี้นะครับ
แต่ไม้ไผ่มันผุไง
เขาต้องเอาเหล็กอย่างนี้มา
ใช้
ผูกเชือกขึงไว้นะครับนี่
เหล็ก
ใช้เสาปูนเลย
เพราะว่าถ้าไม่ยกช่อแบบเนี้ยมันก็เสียหมด
นี่ดูอยู่นะคือพยายามดูอยู่บางอันคือเขาทำเป็นเรียงไปตรงนี้เลยนะทั้งสวนเลยแบบเป็นเสาใหญ่อะ
อ่า
ต้องผสมเองป่ะตัวนี้สลัก
เสาหน้า
ผสมเองเขาติดดอกเอง
เล็กๆน้อยๆถ้าแกะออก
นี่ครับ
เขาจะไปปาด 100% เนี่ยคือต้องมาเขย่าเก็บพวงมะม่วงไง
แล้ว
ใส่ไว้
ทำ
เขาเก็บได้นะ
ติดแล้วเนี่ย
สีแดงสดสวยมากเลยนะครับ ใส่เสื้อสีแดงมาประชันกับสละ
แล้วก็มีเขาก็ทำไอ้เกสรผสมเทียม
นี่สวนสละนะครับ
แต่เขาก็จะใส่ขวดมาแล้วก็ใส่ จริงๆอ่ะ จริงๆเขามี
ต้นนั้นนะครับ แต่ที่สระแก้วไม่ได้ปลูก สวยมาก อันนี้ต้นมะไฟนะครับ
อ๋อมันอยู่กระจง
ไฟเป็นอย่างนี้นะครับ
ถ้าออกมันจะเขียวเพราะมันได้แดด
แล้วเวลาเขาขายก็จะไปจับรวมมัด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  เข้าหากัน
ที่ว่าตอนแรกที่จะมาเอาไปก่อนอ่ะมันโอ้โหสุพรรณแล้งน้ำก็ไม่มี
นี่นะครับ
แล้งจนแบบ